วันนี้นะครับพอดีได้นักศึกษาปี 3 เรียนวิชาทางด้านผลกระทบการประเมินผลกระทบทางสังคมและก็สิ่งแวดล้อมมีประเด็นที่เขาเตรียมเอาไว้ประมาณ 2-3 ประเด็นอยากจะมาลองแลกเปลี่ยนกันใช่ไหม
ครับผม
นี่เป็นกลุ่มที่
กลุ่มที่ 1ครับ
กลุ่มที่ 1 มีประเด็นอะไรบ้าง
ก็คือว่าประเด็นของพวกผมก็คือมี3ประเด็นครับก็คือประเด็นที่1ก็คือผมอยากทราบว่าอาจารย์คิดยังไงครับกับที่มาของโครงการแก้มลิงครับ
โดยส่วนตัวของผมนะครับที่มาของโครงการแก้มลิงเนี่ยถือเป็นธรรมชาติของสังคมไทยอย่างหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังที่หลัง
ครับ
ในส่วนของคุณเนี่ยคุณคิดยังไงเกี่ยวกับที่มา
ครับผมคิดว่าโครงการแก้มลิงนะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ช่วยปัญหาเป็นการใช้พื้นที่ที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับโดยการ ขุดบ่อพักน้ำครับซึ่งจะมี3ขนาด เป็นทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางจนถึงขนาดเล็กนะครับ เนื่องจากโครงการแก้มลิงเนี่ยมันจะช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงภัยแล้งหรือว่าช่วยการแก้ปัญหาเมื่อน้ำทะเลขึ้นสูง
ผมถามต่อนิดนึงเดี๋ยวผมจะเล่าของผมนะคราวนี้ในพื้นที่ที่มันไกลจากน้ำทะเล แก้มลิงจะยังมีประโยชน์ไหม
คิดว่าก็ยังมีประโยชน์ครับแต่อาจจะเหมือนลดประสิทธิภาพลงมาครับเนื่องจากเหมือนแบบว่าเป็นการ เป็นเหมือนเป็นแค่บ่อพักน้ำไว้เฉยๆครับในการใช้ประโยชน์ในการเมื่อภัยแล้งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นในมุมของคุณเนี่ยคือเป็นบ่อพักน้ำก็เป็นแก้มลิงแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพประโยชน์เต็มที่ แต่ว่าถ้ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่ทางที่ราบตอนล่าง มันจะช่วยเวลาที่น้ำทะเลขึ้นสูงด้วย
ก็ถ้าอยู่ติดน้ำทะเลนะครับก็จะเป็นเหมือน เป็นคลองที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ ซึ่งเมื่อน้ำทะเลสูงขึ้นนะครับคลองก็ทำการปิดลงแล้วก็เป็นเหมือนว่าเก็บกักน้ำส่วนนี้ไว้เพื่อช่วยในภัยแล้งแล้วก็ทั้งยังช่วยปิดน้ำทะเลไม่ให้เข้ามาท่วมในพื้นที่ของ
มันก็เป็นน้ำจืดอยู่ตลอด
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ทำให้เวลาไปรดน้ำต้นไม้มันก็ดีกว่าเอาน้ำเค็มไปรด
ครับ
ครับ
ประมาณนั้นผมศึกษาประวัติศาสตร์แล้วผมก็เห็นว่าที่จริงเนี่ยสังคมไทยมีแก้มลิงอยู่บ้างแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้เรียกแบบนี้นี่เองเพราะว่าในอยุธยาจะมีการขุดหนองอยู่บ่อยๆเป็นเหมือนกับหนองสโหนหรือว่าเป็นบึงเช่นบึงพระรามเป็นต้นแล้วมีอยู่หลายหนองหลายบึงมากๆเหมือนกับเกิดจากการขุดของหลวงแล้วก็ราษฎร์ทำไปพร้อมๆกันผมเข้าใจว่าคนโบราณคงจะเห็นประโยชน์คล้ายๆกันแบบนี้สังคมไทยเนี่ยอาจจะมีการทำแก้มลิงแล้วก็อาจจะเหมือนกับเป็นที่มาจริงๆตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วนะครับ ประเด็นที่2คือเรื่องอะไรครับ
ประเด็นที่2ก็ การทำแก้มลิงนะครับมี ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างไรครับผม
ในมุมของผม คือผลกระทบเนี่ยมันมีทั้งบวก แล้วมันก็มีทั้งลบจะเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศเดิมไปบ้างนิดหน่อยทันทีที่เราขุดเนาะหรือว่าทำอะไรมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศบ้างนิดหน่อยแต่เดี๋ยวผมจะเล่าในส่วนของผมให้ฟังในมุมของคุณมีอะไรบ้าง
ครับ
ผมคิดว่าการทำแก้มลิงเนี่ยมันก็ต้องสูญเสียพื้นที่ป่าไปนะครับเนื่องจากต้องทำการปรับ
ปรับพื้นที่
ปรับพื้นที่ครับ
ครับ
แล้วก็อีกทั้งยังเรื่องของการที่ทางไหลของน้ำครับอาจจะไปปรับเปลี่ยนการทางไหลของน้ำให้ เปลี่ยนไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับทำให้เกิดผลกระทบ ในด้านลบได้เช่นแบบว่า พื้นที่ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่น้ำไหลผ่านตลอดแต่เพิ่มมันมีแก้มลิงน้ำอาจจะเหมือนแบบว่าไม่ยอมไหลผ่านในส่วนนี้ก็ได้ครับ
โอเค
ผมคิดว่าอาจจะสูญเสียที่อยู่อาศัยของระบบนิเวศแล้วก็ของสัตว์ป่า
มันทำให้แบบ ระบบนิเวศนี่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่ามันต้องมีการแบบเหมือนว่าตัดต้นไม้อย่างเงี้ยเพื่อให้แบบทำเป็นคลองน้ำอะครับมันก็เลยทำให้แบบเสีย เสีย ระบบนิเวศไปประมาณหนึ่งครับ
ครับในส่วนของผมผมแยกเป็น2อย่างแล้วกันนะครับผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยธรรมชาติของสังคมมนุษย์เนี่ยมักจะพยายามหาประโยชน์ เข้าตัวเองหรือว่าเข้าชุมชนตัวเองเข้าท้องถิ่นตัวเอง
ครับ
ซึ่งมันจะส่งผลบวกกับตัวเองและหลายครั้งมันจะส่งผลลบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นธรรมชาติของสังคมมนุษย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าจะมองแบบนี้ก็เช่นกันเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับเขื่อนเนี่ยถือว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าผลกระทบทางสังคมล่ะ คือถ้าเป็นเขื่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบวกในแง่ที่ว่ารัฐมีไฟฟ้าใช้ เป็นผลกระทบเชิงบวกต่อส่วนกลางต่อประเทศ แต่ว่าแก้มลิงเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นผลกระทบเชิงบวกต่อท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเลเวลมันจะต่างกัน
ประเด็นที่สามนะครับ อาจารย์คิดว่าการทำแก้มลิงเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหมครับ
ในส่วนตัวผมคิดว่ายิ่งจำเป็นเข้าไปใหญ่ในช่วงที่แบบ สังคมกำลังเปลี่ยนเป็นเน้นท้องถิ่นนิยมมากขึ้น ในส่วนของคุณลองช่วยขยายความก่อน
ผมคิดว่ามันก็ยังมีความจำเป็นนะครับแต่ ในทางกลับกันผมคิดว่าอาจจะมีเทคโนโลยีอื่นที่สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ดีกว่านี้นะครับแล้วหรือแบบว่า อาจจะลดการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อมาทำแก้มลิงอะไรประมาณนี้ครับ
ลองยกตัวอย่างทางเลือก ให้ฟังหน่อย
อาจจะเป็นการทำเขื่อนแต่อาจจะเป็นแบบว่าเขื่อนใหญ่ไปเลยโดยที่ไม่ต้อง ใช้พื้นที่ทีเดียวจบ
ผมคิดว่า ยังจำเป็นอยู่ครับคือ ภายนอกก็มีการเกษตรกรอ่ะเพิ่มตัวขึ้นมาก ก็เลยไอ้ส่วนของแก้มลิงตัวเนี้ยก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนที่เป็นแบบว่าหน้าแล้งได้ ในส่วนนี้ครับ
โอเคในมุมของคุณล่ะ
ส่วนผมก็มีความคิดแบบนนท์นะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าอาจจะมีเทคโนโลยีอื่นหรือว่า สร้างเขื่อนไปเลยจะได้แบบ
คำว่ามีเทคโนโลยีอื่นเมื่อกี้ผูกเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ขยายความพูดยกตัวอย่างเฉพาะเขื่อนนอกจากเขื่อนมีอย่างอื่นอีกไหม
การทำอุโมงค์
ทำเป็นแบบอุโมงค์น้ำ
กักเก็บน้ำไว้ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีความจำเป็นอยู่บ้างครับ แต่ก็อาจจะมีเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบ้างเพื่อให้มันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความจำเป็นนะเพราะว่า ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ เกษตรเป็นเกษตรกรรมนะครับ แบบ เน้นเพาะปลูกครับจำเป็นต้องใช้น้ำครับ เพราะว่า ถ้าช่วงแห้งแล้งก็แห้งแล้ง จัดถ้ามีแก้มลิงก็จะช่วยได้มากครับ
หนูคิดว่ามีความจำเป็นค่ะ เพราะว่า น้ำก็ยังจำเป็นสำหรับเราอยู่ก็ใช้ในการเกษตรอะค่ะ
ก็คิดว่ามันก็ยังมีความจำเป็นอยู่บ้าง เพราะว่า อากาศของบ้านเราอะค่ะ มันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ ถ้าจะแล้งก็แล้งเลย ถ้าจะฝนก็ฝนเลย
อันนี้คือแม่น้ำหลักนะครับ เป็นส่วนที่กักเก็บน้ำมาจากที่ฝนตกหรือ
ครับผม ตรงนี้คือแม่น้ำหลัก
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ต่อมาคือลำธารเล็กนะครับ
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวกับ ที่ขุดไว้นะครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นทางขุด
คือเป็นทางน้ำครับ
ทางน้ำ
แล้วเสร็จปุ๊บก็คือพัก ใช่ไหมครับแล้วน้ำเค็มอ่ะมันก็จะจางลง จางน้อยไปมันก็กลายเป็นน้ำจืดที่แบบว่าเอามาลด
อ๋อ
ใช้งานได้
ใช้งานได้ตาม
วันนี้นะครับได้นักศึกษาปี 3ในวิชาการประเมินผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อม ใครมีข้อคิดเห็นยังไงก็ส่งมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ